หลวงพ่อมักสิเขียนใส่ซองนี่
ฮะ เอาเขียนใส่ซองเถอะ หลวงพ่อ
เลขหลวงพ่อนี่บ่หลายตัวดอกแต่ละงวด
ว่าว่าไม่ต้องฝันดอกละว่า
งวดงวดว่าหันให้เก้าศูนย์สี่ที่หลวงพ่อ
บ่ต้องผัน
สี่ศูนย์เก้า
เออ
สี่ศูนย์เก้าโอ้
ก็ศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้ากับศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้านี่ถ้าแม่นให้หกศูนย์เก้านี่สามตัวเลยต้น สองตัวห้าศูนย์ ขึ้นแต้มหนึ่ง หกศูนย์ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยว หลวงพ่อเขียน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับ
อยู่ว่านอนเราครั้งวันละ ไม่แห้ง
หลวงพ่อไม่อยากดัง เว่าคอยอีกคือเก่า
โมแมน หลวงพ่อพูดไม่ดัง
<laughs> ว่าพูดไม่ดัง
ต้องต้องเปลี่ยนชื่อให้เราใหม่แล้ว งวดที่ผ่านมาบ่ได้หา บ่ได้มาหาหลวงพ่อเด้ครับหลวงพ่อได้ บอกพี่น้องญาติโยมบ่น้อครับ
จะบอกอยู่
เมื่อพันเข่าบ่ครับหลวงพ่อ
ว่าถึงแซวอยู่ตัว
เอาถือกันแซวๆนั่น ตัวใดล่ะครับ
น่ะกัน กันบ่ได้มา
ที่บอกสี่ศูนย์เก้า
หมวกถึงศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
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 ที่ศูนย์เก้า
โอ
งว้ดงวดว่างหัน
ห้างวดก่อนอย่างก็
งวดก่อนที่เขามาน่ะที่มาตามได้
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าบอกลงว่า
ไป
งวดก่อนงวดก่อนอีกอะ
งวดก่อนผมนะที่ ผมมา งวดวันที่สองผมเนี่ย
เพราะว่าเลขหลวงพ่อเนี่ยเรามักว่ามักให้เก้ากับศูนย์
หลวงพ่อให้ เก้าศูนย์ห้าเห็นบ่
เก้าศูนย์แน่ห้าศูนย์แน่เก้าหาแน่ เก้านี่แน่นะเด็กเรา
เขียนไว้เลยอยู่กับคุณ
ถ้าจำไม่ผิดก็เก้าเก้าศูนย์ห้าละ
สองตัวก็ให้ศูนย์ห้าวันมา
สองตัวก็ให้ศูนย์ห้า จืดแต้มเดียวตัวนี้เนาะ เอา
งวดนี้งวดงวดที่ผ่านมาให้สี่เก้าศูนย์ที่หลวงพ่อ
ครับ งวดนี้จะเป็นตัวใดก็รอติดตามนะพี่น้องเด้อ เตรียมปากกาสมุดดินสอมาโหลดครับพี่น้อง
เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ตามอยู่บ่ได้มา
อืม
งวดว่างหัน
ยังเห็นแต่คนโตแซ่แต่ไม่ค่อยหลับ
โอ้คนโทรแซวดิ
โทรเซลเลย
โอ
ดังอยู่แล้ว
้ โทรมาเราก็มารับหรอกพี่น้องเอ้ย ครับ
บอก บอกเบอร์โทรไป เทียนหนึ่งตัวเนาะ
นั่นแหละ ผมแต่ว่าเจ็ด
เอฟซี โทรมาเยอะ อ่ะงวดที่แล้วว่าได้มาตามเด้อพี่น้องงวดนี้มาแล้ว บ่ว่าหลวงพ่อสิมีตัวเลขแนวทางให้ตัวใดจังใดนะครับ เดี๋ยว หลวงพ่อมีฝันมีหยังมีหยังน้องงวดนี้
ได้แล้วล่ะ
ในแล้วล่ะ
ได้แล้วละ
อืม
เราบ่หลาย
<laughs> บ่ต้องยากมันบ่ต้องฝันยากแล้วว่า
บ่ต้องยากบ่ต้องฝันได้แล้วละเราว่า
เลขนี้บ่ต้องฝันยาก
อ่าลงไปลงไปผลตัวก็ถึง ถึงวัดของเราลงไปบ้านของงู
อืม
มันถึงทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูก
บ้านคอกหมู
มันโห ลงไป ดีใจกันจะแต่จะเมื่อไหร่เยอะปฏิมาหลับออก
อืม แต่เพิ่นมารับก็สิกลับไปอยู่บ่ครับหลวงพ่อ
ครับ
กลับอยู่
กลับอยู่
โอ้ถ้าถ้าเพิ่นมารับนะถ้าบ่มารับก็บ่ทันได้กลับอืม
เขาจะต้องมาก่อน
ครับ
บอกขอเขาอยู่นี่แหละเขาไม่ยอมเขาว่า
อืม
ชาวบ้านไม่ยอม
แต่ว่า ชาวบ้านเพิ่นบ่ยอม
ชาวบ้าน ชาวบ้านสิให้กลับไป
สิให้กลับไปอยู่ทางเพิ่นอยู่
อยู่
เดี๋ยวกลับไปอยู่ตรงคนอยู่
อ๋อ แต่รอพี่น้องญาติโยมเพิ่นมา นิมนต์ไปมาครับ
ก็จะมาละว่าที่คนที่มาแล้วล่ะ รถที่มาหลายอยู่
อืม เพิ่นสิมารับกลับไว้ไว้นี่บ่ครับ
ที่มารับ แต่ยังบ่ท่านโมไปมาได้สองสามหมื่น เดี๋ยวเขาจะโทรมาก่อน
อืม อืม
ว่านั้นเขาไปรับอาจารย์นู่นมาอยู่ อาจารย์วัดบ้านตะแบง
ครับ
บ้านไผ่
พี่น้องทั้งพุ่นเพิ่นสิมารับหลวงพ่อกลับไป จำพรรษาอยู่วัดพุ่น
นั่นแหละ
อ๋อ ก็ดีกันละครับผมก็สิบ่ได้มาไกล เนาะ
กุฏิก็ทำไม่แล้ว
กุฏิก็เฮ็ดให้ใหม่แล้ว
ให้แล้วอันดินออก
ครับ อ่ะพี่น้อง สมุดดินสอ กระดาษเตรียมพร้อมยังเนาะ
เตรียมจด
เตรียมจดเตรียมแคปกันเลยนะครับ
โอ้มักเขียนใส่ซองตัว
ปากกาครับ
จำ จำหอยซองเด้อพี่น้อง
อ้าว
หลวงพ่อมักเขียนใส่ซองนี่
ฮะ เอาเขียนใส่ซองเถอะ หลวงพ่อ
เลขหลวงพ่อนี่บ่หลายตัวดอกแต่ละงวด
ว่าว่าไม่ต้องฟันหรอกละว่า
งวดงวดว่าหันให้เก้าศูนย์สี่ที่หลวงพ่อ
บ่ต้องผัน
สี่ศูนย์เก้า
เออ
สี่ศูนย์เก้าโอ้
ก็ศูนย์ห้า
กับศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้ากับศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้านี่ถ้าแม่นให้หกศูนย์เก้านี่สามตัวเลยต้น สองตัวห้าศูนย์ ขึ้นแต้มหนึ่ง หกศูนย์ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องเดี๋ยว หลวงพ่อเขียน ปึ๊บมาแล้ว สามสาม มาอีกแล้วตัวเก่าอีกแล้ว งวดนี้มาแรง
เต่าโก
โอ้โห หกอีกแล้ว พี่น้อง
หก แปด
อืม
นึกว่าเป็นหา
ว่าที่แม่นเลขห้าว่าแม่นเป็นเลขแปด
เออเอาโทรศัพท์ปิ้นท้อง
โค้งขึ้นบับเลย
อ้าวพี่น้อง
โอ้ลมบ่โอ้ลมเย็นแท้พี่น้อง
จดแคปกันเลยนี่ อันนี้คือเป็นลายมือของหลวงพ่อเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เจ็ดศูนย์ห้ากับหกแปด
อ่ะ
นะครับมีอยู่แค่นี้บ่หลายตัวบ่หลายหาง มีอยู่แค่นี้เท่านี้เอง
เจ็ดศูนย์ห้ากับหกแปดหลวงพ่อมักสิให้แบบนี้แหละสามตัวหางหนึ่งแล้วก็สองตัวหางหนึ่ง อยู่ประมาณนี้เลขหลวงพ่อ แต่ว่าพี่น้องก็ ดึงดึงลงมาน้ำเนี่ยเด้อ เจ็ดแปดไปจังเสีย ศูนย์แปดไปจังเสีย ห้าหกไปจังเสีย
ถอยถอยหนีอยู่ ยื่นใส่มือให้ยังถอยหนี
ยืนได้มือให้ยังถอยหนีบ่เอาบ่มีดวงเนาะหลวงพ่อ
นะว่าเป็นบุญเก่า ที่เฮ็ดไว้ไผบ่มีบุญเก่าลงก็บ่ได้
เอฟ ซี ก็โทร หาผมอยู่หลวงพ่อ
อืม
บ่ไปตาม หลวงพ่อบ่อยากดังบ่เพิ่นว่า ผมว่าโอ้ไปบ่ทัน อีกบางหันยากงานหลายเพิ่นสิ ลงไห้ลงนาเนาะก็เลย
กำลังหวาน
ยากครับ
แล้วตะวันว่างหวานอยู่
ได้ไปบ่ครบซุหม่องปานใดงวดบางหัน เอางวดนี้ มาตามให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับหลวงพ่อไม่อยากดังมาเราก็บ่ยากหรอกครับ เขียนให้เลยเนาะ เจ็ดศูนย์ห้า กับหกแปดนะพี่น้อง เบิ่งอีกเพียงนึง นี่เอา โอ้คือเขียนดีแต่ว่า คือเขียนชัดดีแท้
นั่นเห็นบ่แดงจึงครึ่ง
อันนี้ก็ได้คือกันละเอา
นี่เห็นบ่
เอานี่ละ
นี่
ลายมือหลวงพ่อนี่ละเอาพี่น้อง
แดงจึงครึ่งได้แล้วนี่
เบิ่งดอก เจ็ดศูนย์ห้ากับหกแปด เอาพี่น้องตามให้เราเด้อ สำหรับท่านที่รออยู่งวดที่แล้วเนาะก็ได้ตามให้ งวดนี้มาแล้วครับได้แล้วอ่ะแคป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 
พ่อไม่อยากดัง
บุญกรรมบานำเกิดเอากำเนิดไปชาติหน้าอากุศลต้นลุกมาพุทธลาทางสวรรค์ของเบาเราไปได้จงหาว่าให้พบกันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานที่นั่นจึงจะดีภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ ขอโชคลาภผลบุญทวีจงมาเกิดแก่ท่านท่านทุกคน ทุกคนเทอญสาธุ